คุณเคยได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กขอทานในตรอกมืดหรือไม่ เสียงนั้นไม่ได้เป็นเพียงความทุกข์ แต่ซ่อนความลับดำมืดที่สุดที่ไม่มีใครกล้าพูด ชามอาหารธรรมดาที่วางอยู่ตรงหน้ากำลังรอใครสักคน และใครที่กลืนมันเข้าไปจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม คืนนี้ เราจะพาคุณเข้าไปสัมผัสความลึกลับที่ชวนขนหัวลุก คุณกล้าจะอยู่จนวินาทีสุดท้ายหรือไม่ เสียงกรีดร้องของเด็กขอทานดังทะลุถนนสายมืด กลิ่นควันไฟจากเตาถ่านลอยปะปนกับกลิ่นความชื้นของถนน สายตาของเขาเบลอด้วยน้ำตาและความตกใจ มือที่สั่นระริกยกชามอาหารขึ้นมาช้า ฮ่าฮ่า เด็กขอทานจ้องเขาอย่างตื่นกลัว เสียงลมหายใจของเขารัวเร็วเหมือนหัวใจกำลังจะหลุดออกมา อย่ากินเข้าไป เมียแกวางยาพิษเด็กขอทานตะโกนด้วยเสียงสั่น ความมืดรอบตัวเหมือนกดทับหัวใจ ทุกเสียงรอบข้างถูกกลืนหายไปเหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจ มือของเขาสัมผัสกับชามที่อุ่นร้อนผิดปกติ ภาพของเงาในซอกตึกเลือนลางเขาเห็นบางอย่างเคลื่อนไหว ความเย็นแผ่ซ่านเข้ากระดูกสติเริ่มพร่ามัว เสียงเด็กขอทานสั่นสะท้านมากขึ้น เขารู้สึกถึงลมหายใจของใครบางคนใกล้ ฮ่าฮ่ารสชาติขมขื่นของความหวาดกลัวเต็มปากและลิ้น สายตาเหลือบไปเห็นเงาเงียบๆของผู้หญิงยืนอยู่มุมมืด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา ความคิดแล่นวูบวาบเหมือนถูกจับโยนลงทะเลมืด เด็กขอทานยื่นมือออกมาพร้อมสายตาอ้อนวอน เสียงกรีดร้องเปล่งออกมาอีกครั้งดังจนก้องกังวาน ร่างของเขาเริ่มสั่นสะท้านไม่สามารถขยับได้ ทุกอย่างรอบตัวชาและชัดขึ้นเหมือนหยุดเวลา เขามองลงไปที่ชามอาหารอีกครั้ง และในชามนั้นเขาเห็นเงาของบางสิ่งที่ทำให้ลมหายใจติดขัด ความสยองแผ่ซ่านจากปลายเท้าจนถึงปลายผม เด็กขอทานจ้องเขาด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความลับ ทุกเสียงทุกภาพทุกกลิ่นรวมกันเป็นความจริงที่เขาไม่อยากเชื่อ แต่สายตาของเด็กขอทานยืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นคือความจริง หัวใจเขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยความหวาดกลัว ร่างของผู้หญิงในเงามืดเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ และเขาเริ่มรู้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงอุบัติเหตุ แต่เป็นความลับดำมืดที่สุดที่ไม่มีใครอยากเปิดเผย ร่างของผู้หญิงย่างเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงส้นเท้าเคาะพื้นเย็นก้องสะท้อนในตรอก เงาของเธอลากยาวไปตามผนังเหมือนงูดำที่เคลื่อนตัวช้า หันหา เด็กขอทานยังยื่นมือออกมาอย่างอ้อนวอนน้ำตาไหลรินลงบนแก้ม เขาไม่กล้าขยับใจสั่นราวกับถูกมัดแน่นโดยเชือก Invisible กลิ่นยาพิษลอยอ่อนๆเข้าจมูกทำให้ร่างกายชาและเวียนหัว เสียงหัวใจของเขาเต้นดังเหมือนระฆังใหญ่ในวัดร้าง เงาของผู้หญิงโน้มตัวลงต่ำดวงตาเย็นชาเหมือนไม่มีชีวิต เด็กขอทานสะอื้นและพูดซ้ำอีกครั้ง อย่ากินเข้าไป อย่ากินเข้าไป มือเขาเกาะขอบชามแน่นรู้สึกถึงแรงดึงราวกับมีบางสิ่งกำลังพยายามชักชวน ร่างของผู้หญิงเริ่มเผยรอยยิ้มเย็นเยือก และทันใดนั้นเขาเห็นชิ้นเนื้อบางอย่างลอยอยู่ในน้ำซุป รสชาติหวานอมขมประหลาดลอยขึ้นมากระทบปลายลิ้นในจินตนาการ เด็กขอทานสั่นสะท้านเขาก้มหน้าลงกับพื้น ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะ ความมืดเข้มขึ้นจนกลืนกินแสงไฟน้อยๆจากถนน เสียงลมหายใจของผู้หญิงกระซิบเข้าหูเหมือนความจริงที่เย็นชา และเขารู้แล้วว่าหากเขากินชามนี้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างของเขาแข็งทื่อดวงตากวาดมองทุกซอกทุกมุม แต่เด็กขอทานยังไม่ละสายตามือยังคงยื่นออกมาพร้อมสายตาอ้อนวอน เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเหมือนกลองใหญ่ในสมอง แล้วจู่ๆเสียงกรีดร้องของเด็กขอทานก็เปลี่ยนเป็นเสียงเรียกชื่อเขา ความหวาดกลัวผสมกับความสงสัยรุนแรงจนแทบสำลัก เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจับความคิดของเขาไว้ ร่างของผู้หญิงก้าวเข้ามาใกล้จนสามารถสัมผัสเงาของเขาได้ และในเสี้ยววินาทีนั้นเขารับรู้ความลับดำมืดที่สุดของครอบครัวนี้ ความจริงที่ไม่มีใครเคยกล้าพูด และทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ร่างของผู้หญิงยื่นมือเข้ามาใกล้ชามอาหารมือเธอสั่นเล็กน้อยเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ เด็กขอทานหายใจแรงสายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเร่งด่วน เขารับรู้ถึงความมืดที่ปกคลุมหัวใจเหมือนน้ำหนักอันหนักอึ้ง ร่างของผู้หญิงโน้มลงจนหน้าใกล้เขาเสียงกระซิบเย็นชาเข้าหู ถ้าแกกินเข้าไป ชีวิตแกจะไม่เป็นของแกอีกต่อไป เขารู้สึกว่าร่างกายชาเหมือนถูกตรึงด้วยน้ำหนัก Invisible มือของเขาสั่นแรงแต่ก็ยังเกาะชามแน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นและอันตรายในเวลาเดียวกัน สายตาของเด็กขอทานไม่ลับไปจากเขาแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว รสชาติขมขื่นของความกลัวลอยขึ้นมาที่ปากเหมือนพิษ และทันใดนั้นเขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหว ในชามเหมือนเงาของใครบางคนสะท้อนในน้ำซุป หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะก่อนที่จะเต้นแรงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ผู้หญิงค่อยๆดันชามใกล้เขาพร้อมรอยยิ้มที่เยือกเย็นจนเลือดแข็ง เด็กขอทานก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นมือเขาสั่นราวกับจะหลุดออกจากร่าง ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเสียงเต้นของหัวใจ เขาเห็นเงาของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในชามชัดขึ้นเป็นเงาที่ทำให้ความหวาดกลัวกลืนกินทุกอย่าง ร่างของผู้หญิงหยุดนิ่งดวงตาเย็นชาเหมือนจะมองทะลุจิตใจเขา เด็กขอทานกระซิบอีกครั้ง แกต้องตัดสินใจตอนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป มือเขายังคงจับชามแน่นรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากภายใน แล้วจู่ๆทุกอย่างก็หยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกแขวนไว้ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดเหงื่อไหลย้อยตามขมับ สายตาของผู้หญิงยังคงมองเขาดวงตาเย็นชาทำให้เขาสั่นสะท้าน เขารู้แล้วว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก และความจริงดำมืดที่สุดกำลังรอเขาอยู่ในชามนั้น มือของเขาสั่นจนแทบปล่อยชามแต่แรงบางอย่างดึงให้เขาไม่อาจละสายตา เด็กขอทานก้าวเข้ามาใกล้ใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงกระซิบของผู้หญิงเย็นเยียบเข้าหู แกไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ในชามอะไร แต่ถ้าแกกินเข้าไปชีวิตแกจะไม่เหลืออะไร หัวใจเขาเต้นรัวแรงราวกับกลองยักย้ายดังในอก รสชาติความหวาดกลัวขมขื่นเต็มปากเหงื่อไหลย้อยตามหน้าผาก ร่างของผู้หญิงโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเงาของเธอปกคลุมเขา เด็กขอทานเอื้อมมือจับมือเขาแน่นราวกับเป็นการเตือนสติ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหมือนโลกหยุดหมุน แล้วทันใดนั้นเขาเห็นบางสิ่งในน้ำซุปเคลื่อนไหว เงาของสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่อาจระบุได้กำลังลอยขึ้นมาอย่างช้า หันหะ ร่างกายเขาแข็งทื่อลมหายใจติดขัดความหวาดกลัวกลืนกินทุกส่วนของจิตใจ ผู้หญิงยิ้มเย็นเยือกรอยยิ้มที่ทำให้เส้นเลือดแข็งตัว เด็กขอทานก้าวเข้ามาอีกครั้ง แกต้องฟังฉันให้ดี ถ้าแกกลืนเข้าไป แกจะเป็นเหยื่อของความลับนี้ตลอดไป ความมืดรอบตัวเริ่มปกคลุมราวกับมีชีวิต เสียงลมหายใจของเขาและเสียงหัวใจดังก้องไปทั่วอากาศ มือของเขาเลื่อนชามไปใกล้ตัวแต่ยังคงไม่กล้าแตะ ทันใดนั้นเขาเห็นชิ้นเล็กๆเคลื่อนตัวในน้ำซุปเหมือนมันมีชีวิต ความสยองทวีคูณจนทุกเส้นประสาทตึงเครียด เด็กขอทานส่งสายตาอ้อนวอนน้ำตาไหลรินลงอย่างไม่หยุด ผู้หญิงย่อตัวเข้ามาใกล้จนสามารถสัมผัสเขาได้ และในวินาทีนั้นเขารับรู้ความจริงดำมืดที่สุดที่ไม่มีใครเคยบอก ชามอาหารนั้นไม่ได้เป็นเพียงอาหาร แต่เป็นเครื่องมือของความลับและอันตรายที่รอคอยผู้ที่ไม่ระวัง เขาอยากขยับแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ทุกสิ่งหยุดนิ่งราวกับโลกกำลังจับลมหายใจของเขาไว้ และเด็กขอทานกระซิบสุดท้าย นี่คือความจริงที่ทุกคนกลัว แกต้องเลือกเอาเองว่าชีวิตแกจะเป็นของแกหรือไม่ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ทุกอย่างรอบตัวเขาปกคลุมด้วยความมืดและความหวาดกลัว และความตัดสินใจของเขากำลังจะกำหนดชะตากรรมตลอดชีวิต เขายังคงจ้องชามอาหารน้ำมือเย็นชาแต่ยังคงจับขอบชามแน่น เสียงลมหายใจของเด็กขอทานสั่นเครือราวกับกระซิบความจริงสุดท้าย ผู้หญิงก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมรอยยิ้มเย็นเยือกทำให้เส้นเลือดแข็งตัว เงามืดรอบตัวเขากลืนกินแสงไฟน้อยๆของถนน และทันใดนั้นเขาเห็นชิ้นเนื้อเล็กๆในชามเคลื่อนไหว มันไม่ใช่เพียงอาหารแต่เป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็น หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลเข้าสู่กระดูก เด็กขอทานเอื้อมมือมาจับมือเขาแน่น ถ้าแกกินเข้าไป แกจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม เสียงกระซิบของผู้หญิงดังในหัวเหมือนมีใครอีกคนอยู่ใกล้ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดราวกับชามนั้นมีชีวิตและกำลังเรียกเขา รสชาติความหวาดกลัวเข้มข้นจนลิ้นชา ทุกวินาทีชาเหมือนโลกหยุดหมุน เด็กขอทานก้มหน้าลงน้ำตาไหลรินเต็มหน้า ผู้หญิงยื่นมืออีกครั้งแต่ครั้งนี้มีบางสิ่งส่องประกายสีดำออกมาจากมือเธอ เขารู้ทันทีว่าหากชามนั้นถูกแตะหรือกินเข้าไปชีวิตของเขาจะสิ้นสุดทันที หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดเส้นเลือดขมับเต้นสั่นสะท้าน และในที่สุดเขาตัดสินใจละสายตาชามยังคงอยู่แต่ความมืดและความลับยังคงกดทับรอบตัว เด็กขอทานถอนหายใจและยิ้มบางๆราวกับโล่งใจ ผู้หญิงนิ่งเงียบแววตาเย็นชาหายไปชั่วครู่ราวกับยอมแพ้ต่อสิ่งที่เขาเลือก แต่เขารู้ดีว่าความลับนี้ไม่ได้หายไปมันยังคงอยู่ในเงามืดและรอวันที่มันจะกลับมา เสียงกรีดร้องของเด็กขอทานค่อยๆเงียบลง หัวใจเขายังคงเต้นแรงแต่เขารู้ว่าเขารอดมาเพียงเสี้ยววินาที และความจริงดำมืดที่สุดยังคงรออยู่ในเงามืดของชามอาหารนั้น เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกจากอก ถนนมืดเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมพัดผ่านซอกตึก เด็กขอทานยืนข้างๆเขาน้ำตาไหลพรากแต่ใบหน้ากลับสงบขึ้นเล็กน้อย ผู้หญิงนิ่งอยู่มุมมืดดวงตาเธอยังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเขา เขาสัมผัสถึงแรงดึงบางอย่างจากชามอาหารราวกับมันกำลังเรียกเขาอีกครั้ง รสชาติขมขื่นของความหวาดกลัวยังคงติดอยู่ที่ปลายลิ้น เสียงกรีดร้องของเด็กขอทานในใจเขายังคงดังและสะท้อนอยู่ในหัว ร่างกายเขาสั่นสะท้านแต่ก็ยังตัดสินใจถอยออกมา ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่างเบาๆจากมุมถนน เหมือนเสียงกระซิบซ่อนเร้นราวกับใครกำลังบอกความลับที่ไม่มีใครรู้ เด็กขอทานหันหน้าไปทางเสียงนั่นดวงตาเขากวาดรอบตัวอย่างระมัดระวัง ผู้หญิงค่อยๆย่อตัวลงมือเธอสั่นราวกับเตรียมสิ่งใดบางอย่าง เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกหยุดไว้เสียงลมหายใจของเขาและเด็กขอทานดังก้องกังวาน ชามอาหารยังคงอยู่ตรงหน้าแต่ราวกับมันเปล่งประกายบางอย่างออกมา ความสยองทวีคูณทุกวินาทีจนเขาไม่อาจหายใจสะดวก เด็กขอทานกระซิบอีกครั้งสายตาอ้อนวอนและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันรออยู่เสมอ ใครที่กลืนมันเข้าไปจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดเส้นเลือดขมับเต้นสั่นสะท้าน เขายังคงยืนนิ่งรู้สึกถึงแรงดึงดูดและความมืดที่ค่อยๆล้อมรอบ ทันใดนั้นเสียงกระซิบของผู้หญิงดังก้องอยู่ในหัว แกจะเลือกเส้นทางชีวิตแกเอง หรือให้ความลับนี้กำหนดชะตาแก เขารู้สึกว่าทุกความคิดถูกดึงเข้าไปในชามนั้นราวกับมันมีชีวิต เด็กขอทานเอื้อมมือเข้ามาอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า และในวินาทีนั้นเขารับรู้ได้ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาเห็นและได้ยินทั้งหมด ไม่ใช่เพียงความฝันหรือจินตนาการ แต่เป็นความจริงดำมืดที่สุดที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เขายืนนิ่งมือยังจับขอบชามแน่นดวงตาไม่ละไปจากสิ่งที่อยู่ในนั้น เด็กขอทานกระซิบอีกครั้งน้ำตาไหลพรากแต่เสียงยังมั่นคง แกต้องฟังฉันให้ดี ถ้าแกกลืนมันเข้าไปชีวิตแกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้หญิงย่อตัวเข้ามาใกล้ดวงตาเย็นชาทำให้เขาสั่นสะท้าน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกความมืดกลืนกินเสียงลมหายใจของเขาและเด็กขอทานดังก้องกังวาน ชามอาหารยังคงอยู่ตรงหน้าแต่เงาในน้ำซุปเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะก่อนที่จะเต้นแรงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ร่างของผู้หญิงโน้มตัวเข้ามาใกล้จนสามารถสัมผัสเขาได้ เด็กขอทานจับมือเขาแน่นราวกับเตือนสติ นี่คือความจริง ใครที่กลืนมันเข้าไปจะกลายเป็นเหยื่อของความลับนี้ตลอดไป เขารู้สึกถึงแรงดึงจากชามราวกับมันเรียกเขาเข้าไป ความหวาดกลัวขมขื่นแผ่ซ่านทั่วร่างน้ำตาไหลพรากตามแก้ม และในวินาทีนั้นเขาเห็นชิ้นเล็กๆเคลื่อนไหวในน้ำซุปเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็น หัวใจเขาหยุดเต้นอีกครั้งความเย็นแผ่ซ่านจนร่างชา ผู้หญิงยิ้มเย็นเยือกแววตาเต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจ เด็กขอทานเอื้อมมือออกมาอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มบางๆราวกับโล่งใจที่เขายังไม่ตัดสินใจ ทุกอย่างหยุดนิ่งเหมือนโลกแขวนอยู่บนเส้นลวด และเขารู้แล้วว่าการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีนี้จะกำหนดชะตากรรมทั้งชีวิต สายตาของเขาและเด็กขอทานสบกันราวกับสื่อสาร โดยไม่ต้องพูดคำใด ร่างของผู้หญิงค่อยๆถอยออกไปแต่เงามืดรอบตัวยังคงกดทับหัวใจเขา เสียงหัวใจเขาดังก้องกังวานน้ำมือยังสั่นแต่เขารู้สึกถึงความเข้มแข็งบางอย่าง ชามอาหารยังคงอยู่ตรงหน้าราวกับท้าทายเขาให้เลือก และในวินาทีนั้นเขารับรู้ชัดเจนว่าความลับดำมืดที่สุด ไม่ได้อยู่แค่ในชามแต่ซ่อนอยู่ในทุกก้าวของชีวิตที่เขาเลือก เขากลืนน้ำลายรู้สึกถึงความสั่นสะท้านทุกเส้นประสาท และความจริงดำมืดที่สุดก็ยังคงเฝ้ารออยู่ในเงามืด เขายังคงยืนนิ่งดวงตาจับจ้องไปที่ชามอาหารน้ำมือสั่นแต่ยังไม่ปล่อย เด็กขอทานยืนอยู่ข้างๆรอด้วยความหวังและความกังวล ผู้หญิงก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มเย็นเยือกปรากฏบนใบหน้า เงามืดรอบตัวเขาเหมือนเคลื่อนไหวมีชีวิต และกำลังกดทับหัวใจ เขารับรู้แรงดึงจากชามราวกับมันกำลังเรียกเขาเข้าไป เสียงหัวใจเขาดังก้องเหมือนกลองใหญ่ในสมอง ชิ้นเล็กๆในน้ำซุปเคลื่อนไหวอีกครั้งเหมือนมันมีชีวิต และจ้องมองเขา เด็กขอทานกระซิบสุดท้ายด้วยเสียงสั่น แกต้องเลือก ก่อนที่มันจะสายเกินไปชีวิตแกอยู่ในมือแก ร่างของผู้หญิงเอนตัวเข้ามาใกล้แววตาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เขารู้ทันทีว่าการตัดสินใจนี้จะกำหนดชะตากรรมตลอดชีวิต หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดร่างเขาแข็งทื่อเหงื่อไหลพราก ชามอาหารยังคงอยู่ตรงหน้าราวกับท้าทายเขาให้กลืนมัน เด็กขอทานยื่นมือออกมาแน่นขึ้นราวกับยึดความหวังเพียงเสี้ยวเดียวของเขา รสชาติหวาดกลัวเข้มข้นเต็มปากความสั่นสะท้านราวกับไฟไหม้กระดูก และในวินาทีนั้นเขาตัดสินใจถอยออกจากชามอย่างสุดแรงใจ ผู้หญิงนิ่งเงียบแววตาเย็นชาหายไปชั่วครู่ราวกับยอมแพ้ เด็กขอทานถอนหายใจเบาๆรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เขายังมีชีวิตอยู่แต่ความลับดำมืดที่สุดยังคงอยู่ในเงามืด ชามอาหารยังคงวางอยู่ตรงนั้นรอคอยผู้ที่กล้า และเขารู้ว่าความลับนี้จะไม่หายไปมันยังคงซ่อนอยู่และรอวันที่จะกลับมาอีกครั้ง เขาหลับตาลงหายใจแรงๆรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ยังคงอยู่รอบตัว เด็กขอทานยืนอยู่ข้างๆเงียบๆราวกับสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเขา ผู้หญิงค่อยๆก้าวถอยไปเงามืดของเธอยังคงกดทับถนนและหัวใจเขา ชามอาหารยังวางอยู่ตรงนั้นน้ำซุปสะท้อนแสงไฟน้อยๆราวกับมันกำลังมองเขา เขาสัมผัสถึงความสยองที่ยังไม่จางความหวาดกลัวที่เกาะติดทุกเส้นประสาท เด็กขอทานกระซิบอีกครั้งน้ำเสียงเย็นแต่เต็มไปด้วยความจริง มันยังอยู่ตรงนั้น มันรอใครบางคนที่ไม่ระวังตัว เขาก้าวถอยไปช้าๆรู้สึกถึงลมเย็นปะทะผิวหนัง เงามืดรอบตัวเหมือนมีชีวิตกดทับทุกการเคลื่อนไหวและความคิด หัวใจเขายังคงเต้นแรงน้ำมือสั่นและร่างยังชา เขาหันไปมองเด็กขอทานอีกครั้งและเห็นรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่ความสงบเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น เพราะทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากชามอาหาร เสียงเบาๆราวกับกระซิบในใจ เขาก้าวถอยห่างแต่หัวใจรู้ทันทีว่าความลับดำมืดนี้ ยังไม่จบและมันยังคงเฝ้าดูเขาอยู่ในเงามืด ทุกก้าวของเขาในคืนมืดนี้ถูกติดตาม และทุกวินาทีเต็มไปด้วยความระทึกใจ เด็กขอทานยังยืนเงียบเฝ้ามองเขาราวกับรู้ว่าเส้นทางชีวิตของเขาเพิ่งเริ่มต้น ผู้หญิงเงียบหายไปในความมืดแต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงอยู่รอบตัว และชามอาหาร รอคอยใครสักคนที่จะกล้าเข้าใกล้ เขารู้สึกถึงความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความลับดำมืดที่สุดไม่ได้จากไปมันยังคงรอ และมันจะกลับมา เขาก้าวถอยไปช้าๆใจ ยังเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกเงามืดรอบตัวเหมือนขยับใกล้เข้ามาเหมือนกำลังสังเกตทุกการเคลื่อนไหว เด็กขอทานยังคงยืนเงียบสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความหวาดกลัว ชามอาหารยังคงอยู่ตรงนั้นน้ำซุปสะท้อนแสงไฟเล็กน้อยเหมือนมันมีชีวิต ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้งราวกับมันมาจากในหัวเขา แกคิดว่าแกอดแล้วหรือ แต่ความลับนี้ไม่เคยปล่อยใครไปง่ายๆ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดร่างเขาแข็งทื่อน้ำมือสั่น ผู้หญิงปรากฏเงาอีกครั้งจากมุมถนนแต่คราวนี้ดวงตาเธอเรืองแสงเย็นเยือก เด็กขอทานยกมือขึ้นเหมือนพยายามปกป้องเขาแต่ร่างเธอใหญ่และรุนแรงเกินกว่าที่เขาจะต่อสู้ ชามอาหาร เคลื่อนไหวเองราวกับมันกำลังดึงเขาเข้าหามัน เขาก้าวถอยอีกก้าวความรู้สึกหวาดกลัวแผ่ซ่านทั้งร่าง เสียงลมหายใจของเขาและเด็กขอทานดังชัดเจนเหมือนถูกโลกทั้งโลกจับตามอง ผู้หญิงยิ้มเย็นเยือกแววตาของเธอส่องประกายความลึกลับและอำนาจ เด็กขอทานกระซิบสุดท้ายน้ำเสียงเย็นชาสั่นสะท้าน ไม่ว่ากี่ครั้ง ชามนี้รออยู่เสมอและใครที่เข้าใกล้จะไม่เหลืออะไรเหมือนเดิม หัวใจเขาเต้นรัวราวกับกลองยักย้ายเส้นเลือดขมับสั่นสะท้าน เขารู้ทันทีว่าการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีนี้จะกำหนดชะตากรรมตลอดชีวิต และในวินาทีนั้น เงามืดของผู้หญิงก้าวเข้ามาใกล้ชามและเขาพร้อมกัน ทุกสิ่งหยุดนิ่งราวกับเวลาแขวนอยู่ เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังก้องกังวาน และชามอาหาร เริ่มส่งประกายบางอย่างออกมา เหมือนมันรอคอย และกำลังเรียกเขาเข้าไป เขายืนนิ่งจ้องชามอาหารหน้ามือสั่นแต่ไม่กล้าปล่อย เด็กขอทานยืนข้างๆใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลและความหวัง ผู้หญิงก้าวเข้ามาใกล้แววตาเย็นชาเหมือนจะมองทะลุจิตใจเขา ชามอาหารสั่นเล็กน้อยราวกับมันกำลังเรียกเขาเข้าหามัน หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดเส้นเลือดขมับสั่นสะท้าน เสียงกระซิบของผู้หญิงดังขึ้นในหัว แกคิดว่าแกอด แต่ความลับนี้ไม่เคยปล่อยใครไปง่ายๆ เด็กขอทานยกมือขึ้นปรากฏแสงเล็กๆจากมือเขาราวกับพยายามปกป้องเขา แต่ร่างของผู้หญิงขยายใหญ่ขึ้นและเข้ามาใกล้ชามอย่างช้า ฮ่าฮ่าทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเหลือเพียงเสียงหัวใจเขาและเสียงลมหายใจ ชิ้นเล็กๆในน้ำซุปเคลื่อนไหวอีกครั้งเหมือนมันมีชีวิตและจ้องมองเขา เขารู้ทันทีว่าหากชามนี้ถูกแตะหรือกินเข้าไปชีวิตเขาจะสิ้นสุดทันที เด็กขอทานกระซิบด้วยเสียงสั่น ไม่ว่ากี่ครั้ง ชามนี้รออยู่เสมอและใครที่เข้าใกล้จะไม่เหลืออะไรเหมือนเดิม เขารู้สึกถึงแรงดึงจากชามราวกับมันกำลังพาเขาเข้าไป แววตาของผู้หญิงส่องประกายความลึกลับและอำนาจเย็นเยือก หัวใจเขาเต้นแรงน้ำมือสั่นทุกเส้นประสาทตึงเครียด ทันใดนั้น เงาของผู้หญิงและชามอาหารเหมือนรวมกันเป็นหนึ่ง ทุกอย่างรอบตัวเขาหยุดนิ่งเวลาเหมือนถูกแขวน เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังลั่นในสมอง และในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงกรีดร้องของเด็กขอทานดังขึ้นอีกครั้ง ชามอาหารเริ่มเรืองแสงสีดำเหมือนมันกำลังมีชีวิต เขาเงยหน้าขึ้น และเห็นความจริงที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทุกอย่าง เงียบสนิท และชะตากรรมของเขากำลังถูกตัดสินณวินาทีนั้น เขายังคงยืนนิ่งดวงตายังคงจับจ้องไปที่ชามอาหาร เด็กขอทานยื่นมือออกมาอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเข้าใจ ผู้หญิงยืนอยู่มุมถนนแววตาเย็นชายังคงจับจ้องแต่ร่างเธอเริ่มเบลอเหมือนค่อยๆละลายไปในความมืด ชามอาหารยังวางอยู่ตรงหน้าแต่ประกายสีดำค่อยๆจางลงเหลือเพียงความเงียบ เขากลืนน้ำลายรู้สึกถึงลมหายใจที่กลับมาเป็นปกติมือที่สั่นเริ่มค่อยๆตั้งตรง เด็กขอทานยิ้มบางๆน้ำเสียงอบอุ่นแม้ยังสั่นเล็กน้อย กล้าอดแล้ว แต่จำไว้ความลับนี้อยู่รอบตัวเราเสมอ เขาหันไปมองชามอีกครั้งรู้สึกถึงความลึกลับที่ยังคงอยู่แต่ไม่สามารถทำร้ายเขาได้อีกในตอนนี้ ผู้หญิงค่อยๆหายไปในเงามืดเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเด็กขอทาน หัวใจเขาเริ่มสงบความตึงเครียดค่อยๆ คลาย เขาและเด็กขอทานก้าวออกจากตรอกมืดสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความระมัดระวัง ชามอาหารยังอยู่ตรงนั้นราวกับรอผู้ที่ไม่ระวังตัวในอนาคต แต่สำหรับเขา คืนนี้เขารอดมาได้และเขาเรียนรู้ว่า บางความลับอาจมืดมนและน่ากลัวแต่การตัดสินใจอย่างระมัดระวังสามารถเปลี่ยนชะตากรรมได้ และโลกก็ยังคงหมุนต่อไป